ให้อบรมจิตใจให้มีความสงบเย็นบ้างนะนึกพุทโธธัมโมสังโฆเฉพาะเวลาจะหลับนอนนั่นแหละเป็นเวลาที่ไม่มีความกังวลงานการอะไรไม่มายุ่งให้สั่งสมพุทโธธัมโมสังโฆเป็นอาหารธรรมหล่อเลี้ยงภายในใจของเราจะมีความสงบเย็นขึ้นมาเป็นลำดับบางรายอาจจะเป็นความอัศจรรย์ขึ้นมาอันนี้ไม่แน่นะสำหรับผู้บำเพ็ญมีนิสัยวาสนาต่างกันพอได้มีโอกาสบำเพ็ญภาวนาจิตจะแสดงความแปลกประหลาดขึ้นอย่างรวดเร็วก็ได้เพราะพร้อมที่จะออกอยู่แล้วเป็นเพียงว่าเราปิดประตูไว้เราไม่ภาวนานี่เรียกว่าปิดประตูการภาวนาก็ไม่ไม่มีไม่มีแล้วธรรมก็ไม่เกิดธรรมไม่เกิดความอัศจรรย์ความแปลกประหลาดก็ไม่เกิดเมื่อเราเปิดโอกาสได้ทำภาวนาอย่างนี้แล้วจิตอาจจะเกิดขึ้นความแปลกประหลาดอัศจรรย์ขึ้นภายในใจของเรา ตื่นตัว สะดุ้งตื่นตัวนั้นนะใจเป็น กลมกลืนกับธรรมเป็นความสุขความเลิศเลอไม่งั้นธรรมของพระพุทธเจ้าจะสอนโลกมาหาอะไร ถ้าไม่เลิศเลอกว่าสิ่งทั้งหลายเมื่อเจอเขาเพียงในใจเท่านี้แล้วมันก็ทราบแล้วผู้ภาวนานั่นแหละ จะทราบผู้อื่นไม่ได้ภาวนาไม่ทราบนะนักภาวนาเช่นพระกรรมฐานท่านไปอยู่ในป่าในเขาท่านภาวนาอย่างนี้นั่นแหละผ้าขี้ริ้วห่อทองพี่น้องหลายทราบไหม ท่านผู้ภาวนาอยู่ในป่าในเขาด้วยความตั้งอกตั้งใจในอาจธรรมจริงท่านจะไม่ค่อยมีความทุกข์นะนี่อย่างน้อยท่านไม่ค่อยมีความทุกข์มากกว่านั้นความทุกข์จะจางไปจางไปความสุขจะเป็นความลื่นเริงบันเทิงอยู่ภายในจิตใจอยู่ไหนอยู่ได้นอนไหนได้การกินอยู่ผู้วายการใช้กันต่อทุกอย่างท่านไม่ถือเป็นภาระเป็นเครื่องความกังวลยิ่งกว่าท่านประคับประคองจิตใจด้วยการภาวนาของท่าน โดยความมีสติทีนี้จิตใจของท่านก็สง่างามขึ้นมาสง่างามขึ้นมานี่คือผู้มีความสุข